สวัสดีครับตอนนี้ก็ช่องถูไถ ไบเกอร์นะครับผมวันนี้นะครับเรากำลังจะเตรียมตัวนะครับเพื่อเดินทางไปที่ร่องเขาแห่งนครชุมล่าสุดนะครับที่เราได้พาฟอร์ซ่าไปนาแห้วมานะครับขากลับมีอาการความร้อนขึ้นนิดหน่อยนะครับวันนี้เราก็เลยจะทำการถอดยูบ็อกแล้วก็เติมน้ำนิดหน่อยนะครับแต่จริงๆทุกอย่างมันก็จบไปแล้วไม่มีอะไรน้ำอาจจะหายไปหน่อยนึงก็ได้นะฮะ แล้วเราก็เปิดฝาหม้อน้ำก่อนนะครับ เปิดฝาไล่ลม จากนั้นก็เติมให้มันล้นออกรูไล่ลมนะนี่นะ วันนั้นที่ขึ้นเพราะว่าอากาศน่าจะร้อนนะครับวันนั้น แล้วก็จะมีอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะมาแนะนำนะครับเขาเรียกว่าแคมรัดนะครับใส่หม้อน้ำหรือว่าท่อต่างๆนะครับในระบบหม้อน้ำของรถนะฮะจะพกไปเป็นตัวอะไหล่สำรองนะคือมันมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งครับที่น้ำรั่วซึ่งเกิดจากกิฟตัวนี้ครับมันรัดไม่อยู่อันนี้ของเดิมจากรถนะมันรับแรงดันน้ำไม่ได้นะครับตัวนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวนี้สั่งจาก Shopee ได้เลยนะเดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ให้ที่รายละเอียดคลิปนะครับก็พกไว้นะครับอุ่นใจที่สุดนะฮะ
สวัสดีตอนนี้เรามาอยู่ที่จุดนัดพบนะครับเดี๋ยวรอ สมาชิกแป๊บหนึ่งนะครับอีกคันหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำสมาชิกกันนะครับของทริปนี้เนาะ ตอนนี้สมาชิกทุกคนพร้อมแล้วนะฮะทั้งหมด5คันนะครับมี Forza 3คัน Xmax คันหนึ่งนะครับของแม่บ้านนั่นเองนะครับแล้วก็ไอ้คันนี้อ้าว สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เตอร์คุรุสภา พังไม่เว้นนะ
มาลุ้นว่าคุณป้าจะเรียกร้องความสนใจไหมวันนี้ก็คือเนี่ยทริปนี้จะพาคุณป้าไปดันก่อนเนาะแล้วก็สุดท้ายไปจบที่อู่
ไปจบที่อู่
จะจบก่อน
ไปถึงอู่แล้วจบ โอเค
คอยดูกัน
แต่ประเด็นคือไอ้คันนี้มันหลงมาก็300หมดเลย <laughs> แล้วก็มากับพี่นุกนะครับวันนี้พี่นุกสวัสดีครับแล้วก็เพื่อนพี่นุกพี่บูมนะแม่บ้านมาด้วย
สวัสดีครับ
โอเคครับก็เดี๋ยวมาร่วมทริปกันนะครับเดี๋ยวมาลุ้นดูว่าไอ้คันนี้มันจะงอแงอีกหรือเปล่านะครับทุกคนเดี๋ยวแพรวันนี้เราจะไปนอนที่เดิมนะครับที่ปั๊มเอสโซนะครับ
มาถูไถนอนแต่ปั๊มไม่มีโรงแรมอะไร
ไป ไม่
บ้างเลยเหรอ
มีโรงแรมบอก
ฮะ
พอนอนปั๊มเสร็จแล้วตอนเช้าเราจะขึ้นไปดูหมอก ที่ร่องเขาแห่งนครชุมนะครับไปพร้อมละเดินทางกันครับทุกคน
เอาละครับตอนนี้เรากำลังเดินทางกันแล้วนะทุกคน ออกขวาไปเลยอ้วนออกขวา ไปเลยมึงไปเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทริปนี้นะครับคุรุสภาจะกินน้ำมันเยอะหรือเปล่าเพราะว่าให้ตามตูดแล้วคราวนี้น่าจะวิ่งได้ไกลขึ้นนะ100 110ได้ค่ะสบายคุรุสภาแรงอยู่แล้วไม่ต้องห่วง100นะเนี่ยเต้ยสบายสบายใช่ไหม เต้ยเปิดไฟเลี้ยวซ้ายหน่อยตามเขาไปเลยนั่นน่ะแล้วก็เบี่ยงออกไปทางลพบุรีเห็นปะ ขวาเลยขวาเลยไปไปไปแซงไป เต้ยออกมาออกมาเลยออกมาเลย ตรงยาวเลยค่ะ ก็ขบวนเรานะครับตอนนี้เราสื่อสารกันด้วยบลูทูธนะครับเซน่าอยู่3ตัวนะครับ3คันพอดีนะครับมีแม่บ้านผมแล้วก็คุรุสภาพังไม่เว้นนะฮะ น้ำมันกินมากของคุรุสภาผมอาจจะปิดท้ายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะได้คุยสื่อสารเป็นท้ายขบวนกับหัวขบวนนะครับว่าข้างหน้ามีอะไรข้างหลังมีอะไรอะไรเงี้ยเวลาแซงจะได้แซงไปพร้อมกันนะครับเผื่อคุรุสภาน้ำมันหมดจะได้บอกทันนะฮะ ใกล้แล้วด้วยโอเคนี่เพิ่งวิ่งได้63กิโลจากปั๊มเองนะเนี่ยตอนนี้ค่าเฉลี่ยอยู่35โลลิตรนะครับของ Xmax เท่าไหร่นะ 39.3 นะครับโอเคไปต่อนะครับไปต่อ ครูสภาก็80 บาทนะครับวิ่งมา68กิโล55 บาท
ครับสแกนจ่าย
เออถังนี้ประหยัดนะเนี่ย เดี๋ยวให้ครูสภาเติมน้ำมันสักครู่นะครับทุกคน น้องป้านะฮะน้องป้าซดน้ำมันหน่อยนะฮะ น้ำมันหมดนะครับเฮ้ยอ้วน ฝาไม่ปิด ก็ปลากระป๋องอยู่ไหมเนี่ย อุ้ยอะไรแตกเต็มเลยเนี่ย ไม่รู้ แล้วก็เช็คน้ำมันเครื่องนะฮะไม่มีอะไรอย่าให้แห้งนะให้แห้งเรื่องใหญ่นะครับ เช็ดออกเช็ดออก อ๋อเต็มอยู่ได้ไปต่อเลย
ขับนำครั้งแรกมืดๆเป็นไง
เห็นบ้างไม่เห็นบ้างขับรถแบบปิดลืมบ้างอะไรบ้าง
บิดไม่รอ
<chuckles> ทิ้งคนข้างหลัง
ทิ้งคุรุสภาคนอื่นเขาตามทำแหละ
<chuckles> มันลืมอ่ะมันเผลออ่ะมือมันหนักไปหน่อย
โอเคทุกคนตอนนี้เราสลับรถกับแม่บ้านนะครับมาขับคันนี้ขอมาขับคันนี้บางยังไม่เคยขับไกลๆเลยมาค่อยๆเปิดคันเร่งนะ X-Max ก็ติดสปอตไลท์มาก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ อันนี้พี่ชิวติด40 วัตต์ให้นะค่อนข้างแบบตอบโจทย์เลยนะไฟสูงค่อนข้างกลืนหน่อยรู้สึกว่ารถมันไหลกว่านะไหลกว่าเยอะเลยจะบอกว่า X-Max นุ่มกว่า แต่ว่า balance รถ Forza ดีกว่านะในความรู้สึกนะอันนี้ที่ขับเอาการควบคุมรถเวลารถวิ่งอะไรเงี้ยมันคุมรถได้ง่ายกว่า Forza นะแต่ X-Max ประหยัดน้ำมันกว่านะต้องบอกก่อน เรามาถึงที่ตัวเมืองเพชรบูรณ์นะทุกคนเดี๋ยวให้ครุสภาดื่มน้ำมันหน่อยนะ จะถึงแล้วพี่อีกประมาณ60ได้นอนแล้วได้นอนแล้วเนี่ย <laughs> ทุกคนครับกล้องเกือบหายละกล้องเกือบบินละ ไอตัวพลาสติกเนี่ยแตกเลยดีนะรัดไอ้สายนี้ไว้ สายนี้ช่วยชีวิตแล้วเนี่ย โอเคตอนนี้เรากลับมาขับรถคันเดิมนะให้บ้านขับคันนั้นต่อ แล้วก็เดี๋ยวประมาณตี 4เราต้องออกเดินทางต่อนะครับเพื่อไปชมทะเลหมอกตอนเช้าจากตรงนี้ประมาณ90กิโลแต่ว่าเราต้องใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงนะครับเพราะเราต้องขึ้นทางนครไทยนะ นั่นแหละอันนั้นแหละ โอเคเดี๋ยวเรานอนที่เดิมนะฮะ อันนี้ห้องอาบน้ำพี่ ห้องน้ำตรงนู้นได้
พักผ่อนนะครับตี 4แล้วน่าจะออกนะตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนพอดี ก็พักประมาณ3 ชั่วโมงได้อยู่
ที่เดิมสำหรับมึงเนาะ
ที่เดิมสำหรับกู
ที่แปลกสำหรับกูใช่ไหมมีห้องน้ำด้วยเนาะ
มีห้องน้ำมีห้องอาบน้ำนะตรงนี้
อืม
อาบได้เลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่อุทยานแห่งชาติเอสโซนะฮะ นี่ครับกับแคมป์ของเรา นี่นะครับผมอันนี้หลังใหญ่มาก เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะครับ ตื่นเรียบร้อยนะครับทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อเนาะตอนนี้ก็ตี 4นะครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นทางรูท12นะครับไปเลี้ยวขวาไปทางนครไทยนะครับ หรือว่าขึ้นทางหัวหินล่องกล้าฝั่งนู้นได้นะตอนนี้เตยเปลี่ยนกล่องใหม่เนาะเป็น47แล้วเป็นตัวใหม่ของแชทเนาะ ติดคาโก้ด้วย เอาละทุกคนตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเขาค้อแล้วนะฮะ เส้นนี้ถนนใหญ่นะครับให้แม่บ้านนำเลยเปิดเคลียร์ทางเลยแล้วก็มองมาเลย อันนี้โค้ง90องศาไปเลย ข้างหน้าก็โค้ง90องศานะ อันนี้โค้งประมาณ120องศานะโค้งกว้างไปเลย อันนี้โค้งซ้ายโค้งกว้าง พอดีแม่บ้านผมมองไม่เห็นนะเดี๋ยวให้แม่บ้านมาขับคันนี้อันนี้เขาเปิดแบบเบิกเนตรให้นะถ้ามองไม่เห็นก็กดไปเลยเสร็จยังคันนู้นอะ เติมน้ำมันเสร็จยังใช้ตัวล่างมาเลยจะได้มองเห็น เอาละเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวาไปทางนครไทยนะครับทุกคน เหลือกี่โลทั้งหมดอะวัน58โลได้ ตรงอย่างเดียวเต้ย30โลมันจะเป็นทางอย่างนี้แหละก็ขับไปเลย โอเคเดี๋ยวแวะเซเว่นแป๊บนึงนะครับทุกคนซื้อเสบียงนะไปไหม นี่บรรยากาศตอนเช้าเป็นไงแสงทองทอง เดี๋ยวเราจะไปจุดหมายที่ร่องเขาแห่งนครชุมนะครับน่าจะเป็นทางคล้ายๆอารมณ์ที่เราไปนาแห้วนะ โอ้คุณรุสภานี่ก็ขับเกินซีซีเหมือนกันนะเนี่ยนำ300แล้วก็ดูมันขับเด101 110โอ้โหสุดยอดแรงจริงครับแรงจริงรอบนี้นะครับ ไม่พังนะ <laughs> มากับอีแดงดื้อทุกทีนู่นเนี่ยทางขวามือเราเป็นอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะเป็นภูเขาสูงๆทิวเขานั่นน่ะ ยากอยู่ยากอยู่เบาลงเบาลงเบาลง โค้งซ้ายพับ180เด้อ อ้วนเบาได้เบานะ เปิดคันเร่งดีๆนะทางโหดมากอ้วนระวังนะเบาเบาเบาไม่ต้องไปเร็ว อันนี้ก็พับนะพับเล็กด้วยพับเล็กระวังนะเบาๆค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไปถูกต้อง เปิดคันเร่งเปิดคันเร่งเปิดคันเร่งแล้วก็โค้งซ้ายพับนะ พับแคบด้วย ดีไป เอาแล้วทุกคนเอาแล้วเรามาเจอทะเลหมอกแล้ว อุ้ยไม่ผิดหวังเลยที่เรามานะฮะดูดูดูโอ้โหสวยเลยเนี่ย นี่แหละตรงนี้แหละที่จะมาโอ้สวยสวยสวย อันนี้คือจุดหมายของเรานะครับ ถึงแล้วทุกคน โอ้โหโคตรสวยเลย นี่แหละเราขับข้ามคืนมาตรงนี้แหละคือจริงๆข้างล่างมันจะเป็นร่องเขาของนครชุมแล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นภูโปกโล้นเนาะภูโปกโล้นอยู่ฝั่งนู้นแต่ว่าเดี๋ยวเราไม่เข้าไปเราไม่อยากเข้าชุมชนนะเราจะอยู่ตรงนี้
และแล้วเราก็ถึงจุดหมายของเราล่องเขาแห่งนครชุมนะคะนี่ไม่ใช่ <laughs> จังหวัดพิษณุโลก นี่จ้ะ ตอนแรกอะตอนที่ทางที่เราขึ้นมาเนาะ มันไม่มีหมอกเลยอะเกือบจะถอดใจแล้วแต่พอแบบขึ้นมาจนสุดอะเนี่ยทุกคนก็มาเจออย่างนี้เลย เหมือนมันจะเริ่มหนาขึ้นอะ
ทุกคนตอนนี้หมอกหนามากเลยครับหมอกลงหมอกลง ดูดิดูดิมาตรงนี้เต็มเลยไอ้ตอนแรกเห็นหมู่บ้านแต่ตอนนี้ไม่เห็นหมู่บ้านละ ดูดิสวยมากเลย นี่นะครับกับวิวร่องเขานครชุมนะครับหมอกชุมจริงๆไม่คิดว่าจะหนาขนาดนี้นะเนี่ยดูดิขึ้นมาสูงละแสดงว่าพระอาทิตย์เริ่มจะมาละ หมอกเริ่มลอยสูงละ โอเค ก็ คุ้มค่านะครับกับการมาที่นี่เนาะสวยงามรอบนี้ครุสภาก็ไม่พังนะครับดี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 ขอบคุณนะครับที่ติดตามพวกเรานะฮะเดี๋ยว เราจะไปไหนกันต่อนะครับก็มาติดตามชมกันต่อไปนะครับเพราะว่าไหนๆก็มาแถวนี้แล้วก็คงต้องไปต่อนะครับติดตามชมคลิปหน้านะครับผม
ดับเครื่องก่อน ไม่ว่าลมนะครับ